เด็กสมัยนี้คงไม่มีใครรู้จักผมหรือว่าคุณวีแล้วแหละ
ไม่รู้จัก กับไม่สนใจมัน ไม่เหมือนกันนะคะ คนบางคนเรารู้จักเขา แต่ว่าเราไม่เคยสนใจเขามันก็ มีเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าบางคน เราไม่รู้จักเขา แต่เราก็ไม่เคยลืมเขา มันก็ มีเหมือนกันค่ะ